ใครอยากรู้อะไรอยากถามอะไรเชิญถามได้ตามสบายเลยครับ
หยุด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  ในฐานะที่ฉันเป็นเจ้าของที่นี่ฉันจะใช้สิทธิ์ถามก่อน มีปัญหาอะไรไหม
โหเอ้ยยายชาดา คิดว่าจะไปช่วยเขา ที่แท้ก็เบะ
เจ้าแม่ ฉันอยากรู้ว่าเนื้อคู่ฉันน่ะจะเป็นยังไงบ้างหน้าตารูปร่างรวยไหมแล้วก็สูง
โอ้ ยคุณ คุณถามแบบนี้เจ้าแม่จะตอบยังไง ทีละคำถามสิครับ เออ
ก็ได้ งั้น ฉันถามให้เพื่อนฉันก่อนเฮ้ย เจ้าแม่เพื่อนฉันคนเนี้ย เนื้อคู่หน้าตาเป็นยังไงหรอ เนื้อคู่ของเพื่อนฉันเป็นยังไงอะ
เอชาดา
ดูให้หน่อยสิ
เอชาดาจะบ้าเหรอ
สูง โปร่ง หน้าตาดี และที่สำคัญ หัวเหม่ง
แปะเลยอะแม่จริงเลยจ้ะแม่งั้นดูของฉันบ้างของฉันแล้วของฉันเป็นยังไงเนื้อคู่เป็นยังไงจ้ะแม่เร็วๆสิฉันอยากรู้อะ
เอาล่ะใจเย็นๆครับ
ใครให้มันมาเล่นกลบังหน้าห้างกูอีกวะ เฮ้ย ไล่มันออกไป
ของฉันละจ้ะแม่
โอ้โอ้โอ้ยคุณคุณหนูครับคุณหนูครับ
เร็วๆสิฉันอยากรู้ว่าจ้ะแม่
ใจเย็นสิครับ
อะไรแล้วก็ฉันอยากรู้อะ
ให้เวลาพวกมึงสิบนาที ย้ายของออกจากหน้าห้างให้หมด
นี่มาอะไรของนายเนี่ยในข้าง
พ่อคุณสั่ง
อับดุล เก็บของ เก็บสิ ซ้าย ซ้าย
อีน ช่วยตัวเองแล้วกันนะ ไอ้นี่
เฮ้ยซ้าย
เกิดอะไรขึ้นอะตาดับ
โอ้โห ยังจะถามอีก ดูดิ แฟนพี่จิมโกรธแล้ว
ดี โอ๊ย รู้งี้ถามของฉันก่อนก็ดีอ่ะอดรู้เลย แต่จะว่าไป ลักษณะที่เจ้าแม่บอกอ่ะ ก็ เหมือนในหินเปียบเลยอ่ะ
อย่าอย่าไปสนใจพวกคำพูดของหมอดูหมอเดาเลยครับคุณชาดา
อืม
ฝน กลับบ้าน
พี่ลม
นี่ฉันบอกแกกี่ครั้งแล้ว ไอ้หิน ว่าอย่ามาเกาะแกะกับน้องสาวฉัน
พี่ลมฉันเพิ่งมาตะกี้นี้เอง
กลับบ้าน
นี่ในลม มันจะมากไปแล้วนะถามหน่อย นายเป็นลูกจ้างปลาฉันใช่ไหม
ใช่
งั้นก็ดีไปขับรถให้ฉันเดี๋ยวนี้ฉันจะไปธุระ ถ้าเกิดนายไม่ทำตามนะฉันจะฟ้องป้าให้ป้าไล่นายออก แล้ว
ฝากไว้ก่อน
บัคกะบูอินเตอร์